มัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบห้าถึงยี่สิบสอง แด่ซีซาร์ของของซีซาร์คืออะไร เมื่อพระเยซูเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ผู้คนต่างพากันลุมล้อมพระองค์ เหมือนฝูงชน เพื่อต้อนรับพระองค์ เมื่อพระเยซูเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ พวกฟาริสี เฮโรด และสะดูสี เริ่มไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดอย่างหนักเกี่ยวกับวิธีที่ทำให้พระเยซูต้องทนทุกข์ทรมาน และวิธีทำลายความนิยมที่ประชาชนมีต่อพระเยซู และพวกเขาก็คิดอุบายขึ้นมา ในขณะนั้นชาวโรมันปกครองเหนืออิสราเอล ดังนั้นชาวอิสราเอลจึงต้องเสียภาษีให้ชาวโรมัน แต่พวกฟาริสีต้องการเอาใจชาวอิสราเอล และบอกพวกเขาว่าพวกเขาปฏิเสธการปกครองของโรมันเหนืออิสราเอล และไม่ควรจ่ายภาษีให้ชาวโรมัน แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็เกรงกลัวชาวโรมัน ดังนั้นพวกเขาจึงจ่ายภาษีของพวกเขาอย่างลับๆ พวกเฮโรดจึงสั่งให้ผู้คนจ่ายภาษีเพื่อรักษาอำนาจในอิสราเอล ในพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูทรงทราบความน่าซื่อใจคดของพวกเฮโรดและฟาริสี พระเยซูจึงรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถามพระองค์เพราะสงสัยจริงๆ แต่พวกเขาถามเพื่อหลอกล่อพระเยซู พระเยซูทรงตอบคำถามเมื่อมีคนถามคำถามพระองค์ แต่เมื่อถูกถามด้วยคำถามที่หลอกลวงชั่วร้ายเช่นนี้ พระองค์จะทรงตอบด้วยคำถามที่ใหญ่กว่ามาก ในพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูทรงทราบความน่าซื่อใจคดของพวกเฮโรดและฟาริสี พระเยซูจึงรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถามพระองค์เพราะสงสัยจริงๆ แต่พวกเขาถามเพื่อหลอกล่อพระเยซู พระเยซูทรงตอบคำถามเมื่อมีคนถามคำถามพระองค์ แต่เมื่อถูกถามด้วยคำถามที่หลอกลวงชั่วร้ายเช่นนี้ พระองค์จะทรงตอบด้วยคำถามที่ใหญ่กว่ามาก พระเยซูตรัสว่าเอาเดนาริอันหนึ่งมาให้เราดู ผู้คนจึงนำเงินมาหนึ่งเดนาริอัน มันคือเหรียญที่มีหน้าซีซาร์และหน้าภรรยาของซีซาร์อยู่อีกด้านหนึ่ง พระเยซูทอดพระเนตรเหรียญแล้วตรัสถามพวกเขาว่า นี่รูปของใคร แล้วคำจารึกนี้เป็นของใคร พวกเขาตอบว่า ของซีซาร์ จากนั้นพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ของของซีซาร์จงถวายแก่ซีซาร์ และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า และพวกเขาประหลาดใจในพระองค์และพูดไม่ออก ฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูพยายามจะถามเรา พระองค์ทรงถามเราว่า ถ้าเรามีความคิดที่ผิดพลาดอย่างนั้น เพียงเพราะเราจ่ายภาษีให้ซีซาร์ เราก็ได้มอบหัวใจของเราให้ซีซาร์ พระเยซูต้องการให้แน่ใจว่าเราไม่ได้คิดว่าคนเข้มแข็งจะเป็นนายของโลกนี้ และเราควรคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูกำลังถามเรา เรากำลังถวายสิ่งที่เป็นของพระเจ้าแก่พระเจ้าจริงหรือ เพราะในเมื่อทุกสิ่งที่ประทานแก่เรานั้นเป็นของพระองค์อย่างแท้จริง